คำว่าลี้ลับหรือว่าเร้นลับหรืออะไรที่เรียกกันว่าลับๆเนี่ย ก็คือสิ่งที่มนุษย์เราไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเปล่าตาธรรมดาหรือที่เรียกว่าตาเนื้อ ในบรรดาความลี้ลับทั้งหลายที่มนุษย์สงสัยไม่แน่ใจ ว่าเป็นสิ่งที่มีจริงหรือไม่อย่างไรก็คือผีนรกสวรรค์เทวดา จะบอกว่าไม่จริงบางคนเขาก็ยืนยันว่าเขาได้พบเห็นด้วยตัวของเขาเอง จะว่ามีบางคนก็ท้าให้เอามาพิสูจน์ว่าตัวตนเป็นอย่างไร ตกลงก็อยู่ในลักษณะที่ว่าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็มีการเรียกขานถึงมาเป็นเวลาหลายพันปี หรือพร้อมๆกับการที่มีมนุษย์ เกิดขึ้นในโลก ด้วยเหตุเชื่อหรือว่าไม่เชื่อนี่แหละ คำว่าผีนรกสวรรค์เทวดา จึงเป็นความลี้ลับอยู่เสมอ นรกสวรรค์เนี่ยเป็นสถานที่ที่จิตวิญญาณจะไปรับผลของกรรม ที่ตัวกระทำขึ้นขณะที่เราเป็นมนุษย์ ส่วนผีหรือเทวดา ก็เป็นชื่อที่เราเรียกจิตวิญญาณที่ตายไปจากความเป็นมนุษย์แล้ว ทำดีได้ขึ้นสวรรค์ก็เรียกว่าเทวดาทำชั่วตกนรกก็เรียกว่าผี คนตายก็เรียกผี แต่ว่าผีมีหลายระดับ จิตดับแล้วท่องเที่ยวไป อดบ้างอิ่มบ้างก็มีเช่นเปรตอสุรกาย สิ่งที่จะทำให้จิตวิญญาณที่ตายจากโลกมนุษย์ไปแล้วเป็นผีเป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือเทวดาเทพธิดา อินพรหมก็คือผลกรรมที่ทำกันไว้ตอนเป็นมนุษย์นั่นเอง ทำกรรมชั่วก็มีทุคติเป็นที่ไป ทำกรรมดีก็มีสุคติเป็นที่ไป นรกสวรรค์ จึงเป็นทางสองแพร่ง ผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกเพศทุกวัยมีสิทธิ์ที่จะเลือกเดินไปตามความพอใจของตน แต่มนุษย์ก็มีกรรมบังตาอย่างหนึ่งที่มักจะเลือกเดินไปสู่ทุคติ ทั้งที่ใจเดิมจิตเดิมอยากจะไปสุคติ เราอยากจะรู้ว่าผีนรกสวรรค์เทวดามีจริงหรือไม่ ก็ต้องรู้ได้จากกายจากจิตของเรานี่เอง ถ้าเชื่อว่ามนุษย์สัตว์เป็นสิ่งมีจิตวิญญาณครอง ก็เชื่อได้ว่าผีนรกสวรรค์เทวดาต้องมีจริง เพราะว่ามันไปจากจิตวิญญาณของมนุษย์เอง จะเป็นผีเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ก็จิตจะไปนรกสวรรค์ก็จิต จะเป็นเทวดาก็จิต มีนรกก็มีสวรรค์มีผีก็มีเทวดา มีความดีก็มีความชั่วเป็นของคู่กันเสมอ ถ้าเราไม่เชื่อเรื่องความดีความชั่วก็ไม่ต้องเชื่อเรื่องผีสางเทวดานรกสวรรค์ พระพุทธเจ้าท่านไม่รับหรือปฏิเสธว่ามีหรือไม่ ก็เพราะเห็นไม่มีประโยชน์แก่การปฏิบัติธรรมซึ่งต้องการให้ละให้วางให้ปล่อย เพื่อความหลุดพ้นไม่อยากให้ยึดถือแม้กระทั่งทุกข์หรือสุข อยากรู้ก็ให้ดูเอาเอง ในพุทธประวัติในพระสูตรอรรถกถาต่างๆของพระพุทธศาสนา ก็แสดงความมีความเป็นอยู่ของผีนรกสวรรค์เทวดา เลยไปถึงยักษ์มารนาคคนธรรพ์อินพรหมไว้หลายที่หลายแห่ง เช่นตอนพระพุทธมารดาทรงครรภ์ ตอนประสูติตอนตรัสรู้ตอนทำทุกกริยา แม้ตอนนิพพานก็มีเทวดามาเกี่ยวข้องด้วยทั้งนั้น การที่ต้องอ้างสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอก็เพราะมันมีมันเห็นแต่ว่าไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อ ท่านเห็นกันด้วยตาทิพย์ผู้ปฏิบัติธรรมสมาธิถึงขั้นฌานสี่อภิญญาห้า หรือว่าเลยขึ้นไปถึงขั้นอรหันต์ท่านก็เห็นกันทั้งนั้น อย่างคุณย่าชีนารีการุณวัดป่าสุทธาวาสท่านก็ยืนยันว่า มีทั้งเทพและเทพธิดามาในงานประชุมเพลิงหลวงปู่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตมากมาย เห็นกระทั่งว่าถือดอกไม้อะไรมา พระเถระเจ้าฝ่ายอรัญญวาสีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงบรรลุถึงธรรมแล้ว ที่รู้จักกันในปัจจุบันก็มีหลายองค์ที่ได้รู้เห็นจิตวิญญาณทั้งฝ่ายบุญฝ่ายบาป ในขณะที่ท่านธุดงค์เที่ยวไปในราวป่าขุนเขา ท่านก็ได้พบผีเปรตอสุรกายเทวดากันมาแล้ว อย่างหลวงปู่แหวนสุจินโนนั้น หลวงปู่พระอาจารย์มั่นก็เคยบอกให้ท่านไปคุยกับเปรตนักชนไก่ หลวงปู่คำคณิงไปเมืองพญานาคด้วยกายเนื้อ หลวงพ่อเจ้าคุณโฮมวัดปทุมวันรถไปตกลมที่พิษณุโลก สามารถนิมนต์หลวงพ่อยีที่มรณภาพไปแล้วมาช่วยเข็นจนรถพ้นจากลมได้ ตอนหนึ่งหลวงพ่อยียังมาปรากฏองค์เข้ากราบแล้วหายวับไป ท่านอาจารย์วิริยังแห่งวัดธรรมมงคลท่านก็เข้าสมาธิไปเห็นนรกสวรรค์มาแล้ว หลวงพ่อด่วนถามวโรแห่งวัดวารีบรรพตระนอง ท่านไปปักกลดเจริญธรรมอยู่ที่เขาชัยสนพัทลุง ก็ปรากฏในนิมิตว่ามีบุรุษร่างใหญ่นุ่งผ้าจงกระเบน มีผ้าพาดบ่า มานิมนต์ให้ไปบำเพ็ญสมณธรรมที่ถ้ำล่องลม เมื่อไปถึงก็ได้ยินเสียงปี่พาทย์ดังไพเราะขึ้นในถ้ำ และนิมิตว่าเทพในถ้ำที่เคยทำบุญร่วมกันมาว่าเขาต้อนรับด้วยความยินดี พระอาจารย์โชติอภัคโคท่านเดินธุดงค์ไปถึงภูหลวงจำปาสักประเทศลาว เขาลือกันว่าที่ภูหลวงนี้เป็นที่น่าสะพรึงกลัวของคนทั่วไป พวกพรานและพระธุดงค์ไปตายซะก็มาก พระธุดงค์สายหลวงปู่พระอาจารย์มั่นที่มีพลังจิตแก่กล้า กล่าวตรงกันว่าที่ภูหลวงนั้น วันดีคืนดีผีสางเทวดาในภูหลวงจะมาบอกเลขรางวัลที่หนึ่งให้ตัวเลขจะขึ้นเขียวเรืองคล้ายๆไฟนีออน หรือไม่ก็มาดลใจให้ไปดูทรัพย์สมบัติที่ฝังไว้ ไปถึงก็เห็นเป็นเมืองใหญ่สวยงามมีไหบรรจุเงินทองเรียงรายสุดสายตา มีพระพุทธรูปทองคำเจดีย์ธาตุทองคำ พวกผีสางเทวดาจะบอกให้หยิบเอาไปตามใจชอบ ท่านว่าใครขืนหยิบเพราะความโลภก็จะมีอันตราย ท่านพระอาจารย์โชติก็ได้ผจญกับการลองใจของผีสางเทวดาอย่างหนัก หลวงปู่ตื้ออจละธัมโมก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่พบภาพมาลองใจหลายครั้ง ขณะที่ท่านทำสมาธิอยู่ที่พระบาทบัวบก อำเภอผือมีผึ้งฝูงใหญ่พากันมาตอมเกาะตามหน้าตามตัวเต็มไปหมด แต่มันไม่ต่อย ตอมอยู่สัก20 นาทีก็บินหายไป จากนั้นท่านทำจิตอยู่ประมาณ2 ชั่วโมง ขณะที่ถอนจิตออกจากองค์ฌานมาอยู่ในอุปจารสมาธิ พลันก็เห็นศีรษะคนใหญ่โตแล้วก็เห็นเต็มตัวหันหลังเดินกลับไป ท่านไม่สนใจคงนั่งสมาธิกำหนดข้อธรรมเป็นปกติ ล่วงไปไม่นานปรากฏมีร่างทิพย์แต่งกายคล้ายเทวดา สวมมงกุฎงามมากสองร่างท่านกำหนดจิตขจัดภาพนิมิตออกไป แต่ภาพบุคคลทั้งสองก็ไม่หายไป ท่านก็ลืมตาขึ้นก็พบว่าร่างทั้งสองเป็นร่างจริงๆนมัสการท่านอย่างนอบน้อมแล้วก็พูดว่า ท่านอาจารย์ ห่างจากนี้ไม่ไกลนัก มีพระพุทธรูปทองคำ10 องค์เงิน10 องค์ ขอให้ท่านอาจารย์ไปเอาขึ้นมาให้คนทั้งหลายเขากราบไหว้สักการะบ้างเพราะไม่มีใครรักษาแล้ว เขาพูดอย่างนั้นแล้วก็ลาจากไปพร้อมรัศมีอันสวยงาม บุคคลทั้งสองนี้ท่านว่าเป็นอธิสมานกายคือพวกมีกายทิพย์ เป็นเจ้าที่เจ้าทางมาลองใจท่าน อีกครั้งหนึ่งท่านเดินธุดงค์ไปถึงเมืองแมดเมืองกาสี มองเห็นภูเขาลูกหนึ่งข้างหน้า มองเห็นชีปะขาวนั่งสมาธิอยู่บนก้อนหินใหญ่ แต่ท่านยิ่งเดินเข้าไปชีปะขาวก็ยิ่งห่างออกไป ที่สุดก็เห็นแต่หินรูปร่างคล้ายคนเท่านั้น ท่านก็เลยตัดสินใจยึดเอาสถานที่นั้นบำเพ็ญกรรมฐาน เมื่อนั่งสมาธิกำหนดจิตอยู่นั้นก็เห็นชีปะขาวในนิมิตมานมัสการอาราธนาให้ท่านอยู่นานๆ จะสอนวิชาเดินป่าที่ไม่อดอยากให้ แล้วก็จะพาไปดูถ้ำสมบัติล้ำค่าอยากได้อะไรจะมอบให้ หลวงปู่ตื้อก็ถามว่าเมื่อตอนกลางวันน่ะเป็นโยมที่นั่งอยู่บนก้อนหินใหญ่นี้หรือเปล่า ชีปะขาวก็ตอบว่าใช่ ที่ถอยห่างออกไปอีกก็เพราะต้องการให้ท่านพักตรงนี้กระผมเป็นพวกกายทิพย์มีวิมานอยู่ที่นี่เป็นรุกขเทวดา หลวงปู่ถามว่าพวกวิญญาณทั้งหลายทำไมจึงชอบปรากฏตัวให้พระเห็นไม่ปรากฏให้ชาวบ้านเขาเห็นบ้าง ชีปะขาวตอบว่าวิญญาณทั้งหลายมีความเคารพเลื่อมใสพระผู้ทรงศีล ท่านไปที่ไหนก็แผ่เมตตาอันมีกระแสชุ่มเย็น ส่วนที่ไม่แสดงให้ชาวบ้านพบก็ด้วยปุถุชนหนาแน่นด้วยกิเลสตัณหามีความหยาบคายสกปรกมาก ไร้ศีลธรรมไร้สัจจะกลิ่นตัวก็เหม็นผีสางเทวดาจึงรังเกียจ นอกจากนี้หลวงปู่ตื้อยังได้ถามถึงสภาพต่างๆของวิญญาณเช่นเปรต12จำพวก อสุรกาย2ประเภท ผีสัมภเวสี ซึ่งชีปะขาวก็ได้อธิบายให้ทราบตรงกับที่ท่านรู้ด้วยอำนาจจุตูปปาตญาณ ซึ่งตอนหนึ่งชีปะขาวได้บอกว่าถ้ามนุษย์มีตาทิพย์เห็นได้ก็ต้องตกใจ เพราะว่าเดินหลีกหนีพวกสัมภเวสีไม่พ้นหรือว่าเดินชนกันทุกวัน สัมภเวสีเป็นพวกวิญญาณอิสระไม่อยู่ในอำนาจของใคร เคยเป็นมนุษย์แล้วตายโหง คือตายยังไม่ถึงอายุไขเรียกว่ามีกรรมชนิดหนึ่งมาตัดรอนชีวิต เป็นพวกที่ทำบุญไว้หรือว่าทำบาปไว้แล้วยังไม่ส่งผล เหมือนกับคนออกจากบ้านนี้แล้วยังเข้าบ้านโน้นไม่ได้ก็ต้องเร่ร่อนอดอยากน่าสงสาร บางทีพวกหมอไสยศาสตร์ก็เรียกเอาวิญญาณไปใช้ไปทำร้ายคนอื่น ตลอดเวลาที่หลวงปู่ตื้อท่านเดินธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆท่านได้พบกับผีเทวดานรกสวรรค์เป็นจำนวนมาก ว่ากันถึงนรกสวรรค์ไม่เฉพาะแต่พระอริยสงฆ์ท่านเห็นด้วยญาณบ้างด้วยตาเนื้อบ้างเท่านั้น คนที่ตายไปแล้วกลับฟื้นขึ้นมาอีกก็มีเรื่องที่ได้ไปพบสวรรค์นรกวิญญาณเพื่อนบ้านที่รู้จักมักคุ้นอยู่ไม่น้อย เรื่องความเชื่อของคนโบราณ ท่านเชื่ออย่างมีหลักฐานข้อมูลและถือว่าเป็นนรกไทยสวรรค์ไทยผีไทยเทวดาไทย การติดต่อกับจิตวิญญาณด้วยวิธีต่างๆไม่ใช่มีแต่เดี๋ยวนี้ แม้สมัยเป็นพันปีก็มีมาแล้ว ที่เรียกกันมาจนถึงเดี๋ยวนี้ว่า16ชั้นฟ้า15ชั้นดินแต่ละชั้นเนี่ยท่านได้ระบุไว้ว่าชั้นไหนเป็นอย่างไร ใครเป็นประธานในชั้นนั้น แม้กระทั่งการแต่งตัวสีอะไรมีกลิ่นหอมแบบไหนทำหน้าที่อะไรท่านบอกไว้ละเอียด การจัดระดับสวรรค์ท่านก็จัดไว้ตั้งแต่ชั้นสูงลงมาหาชั้นต่ำจะยกตัวอย่างให้ชัดสักชั้นหนึ่ง คือชั้นที่16ท่านกล่าวว่าประธานในสวรรค์ชั้นนี้ชื่อ ขุนสันแสงฟ้า ส่วนขุนหญิงเนี่ยชื่อยาซื่อฟ้า ขุนสันแสงฟ้าเป็นเพศชายก็จริง แต่หน้าเป็นผู้หญิงสีผิวทองคำสุกอารามกลิ่นตัวเหมือนควันเทียน หรือว่าน้ำอบควันเทียน ทรงผ้ายกทองรัดเกล้า สร้อยสะพายคู่ ส่วนขุนหญิงยาซื่อฟ้านี่ผิวสีกลีบจำปากลิ่นจำปา ทรงผ้ายกไหม ลายยกทองสบายเขียวใบไม้มีลายยกทองแล้วก็มีพู่ตลอดชายนอก ทรงรัดเกล้ายอดบัวจงกลนีมีกระบังหน้าช่อประทับแท่นคู่กันบนวิมานไพฑูรย์เพชรตาแมวเมื่อประทับที่ใดจะมีแท่นปรากฏขึ้นทันทีพอลุกแท่นก็หายไป อันนี้เป็นเพียงสวรรค์ชั้นเดียว และได้ตัดรายละเอียดออกไปเสียมากส่วน15ชั้นดินนั้นบอกให้รู้ว่า รวมทั้งชั้นของมนุษย์ ประเภทที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว แต่ว่ามีบางอย่างผิดมนุษย์ เช่น เป็นคนแต่ว่าต้องมาเป็นผีปอบ เป็นผีกระสือผีกระหัง วิญญาณออกจากร่างไปเที่ยวกินของสกปรก รูปร่างเป็นมนุษย์แต่ขาดลูกสะบ้าหัวเข่าพูดไม่เป็น อันมีอยู่ตามป่าถ้ำลึกๆสมัยก่อนนี้พบที่เพชรบุรีแล้วก็ปราสาทพนมรุ้งอยู่กันเป็นหมู่หมู่ตัวเล็กก็ชั้นหนึ่ง พวกเกิดเป็นมนุษย์แต่เป็นโรคกุดถังขี้เรื้อน บางแห่งที่พบกันเป็นกันทั้งหมู่บ้านอันนี้ก็จัดเป็นนรกชั้นหนึ่ง มีแต่คนเขารังเกียจสมาคมร่วมกับเขาไม่ได้เนื้อตัวมีแต่ผื่นแผลน้ำเลือดน้ำหนอง นรกที่มีผลกรรมร้ายแรงนั้นมีอยู่5ขุม อันเนื่องจากละเมิดศีล5ข้อตั้งแต่ปานาจนถึงสุรา อาจารย์ไทยดำท่านบอกว่าถ้าจะบรรยายให้หมดถึงภพภูมิต่างๆอะไรพวกนี้ก็คงจะยาวนานมากนะ ก็เพียงแต่ ให้พิจารณากันว่าผีนรกสวรรค์เทวดา ที่มนุษย์เราสงสัยกันน่ะมีจริงหรือไม่แค่นั้นก็พอครับ ไหนๆก็เล่าเรื่องเก่าๆแปลกๆมาแล้วเดี๋ยวเอากุมารทองอีกสักเรื่องนะ กุมารทองก็คือวิญญาณเด็กผู้ชายที่ถูกนำมาเลี้ยงไว้ เพื่อใช้งานด้วยอำนาจแห่งคุณไสย โดยผู้มีวิชาอาคมจะนำวิญญาณเด็กที่ตายในท้องแม่ หรือว่าที่เรียกว่าตายทั้งกลมเนี่ยมาเลี้ยงเอาไว้เป็นลูก หากเป็นวิญญาณผู้หญิงที่ถูกผู้มีวิชาอาคมนำมาเลี้ยงไว้ จะเรียกว่าโหงพราย พิธี การนำวิญญาณเด็กผู้ชายมาเลี้ยงใช้งานนั้นตามตำราโบราณบอกว่า ต้องหาศพผู้หญิงที่ตายทั้งกลมแล้วประกอบพิธีกรรมผ่าเอาศพทารกในท้องนั้นมาย่างไฟให้แห้งสนิท ก่อนรุ่งอรุณ แล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่ว ด้วยเหตุนี้เขาจึงเรียกว่ากุมารทองเพราะว่าเอาทองไปปิดนี่เอง วิธีการเลี้ยงกุมารทองก็เหมือนกับการเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกพูดง่ายๆก็คือเลี้ยงด้วยการเซ่นไหว้ ให้กินผลไม้ให้กินน้ำแดงกินขนม เขาจะกินของละเอียด ที่ซ้อนกันอยู่ วัตถุประสงค์ในการเลี้ยงกุมารทองนั้นส่วนใหญ่มุ่งเน้นให้ช่วยเหลือเรื่องการทำมาค้าขาย เฝ้าของเฝ้าบ้านเป็นหลัก โดยเชื่อว่ามีอิทธิฤทธิ์ในการแปลงกายให้ปรากฏเป็นลักษณะต่างๆทำให้แม้เวลาที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ก็ทำให้เหมือนมีคนอยู่ในบ้าน เช่นทำให้เกิดภาพหรือว่าเสียงเด็กวิ่งเล่นหรือบางทีก็แปลงกายเป็นสุนัขดำตัวใหญ่ ท่าทางน่ากลัวทำให้โจรขโมยไม่กล้าเข้าบ้าน แต่ก็ใช่ว่ากุมารทองจะมีอิทธิฤทธิ์เหมือนกันทุกตัวบางตัวแปลงกายได้บางตัวแปลงไม่ได้ แต่มีอิทธิฤทธิ์ทางด้านอื่นเช่นการดลจิตดลใจผู้คน ซึ่งประเภทนี้จะช่วยเรื่องการค้าขายได้ดี หรือบางตัวอาจจะไม่ใช้อิทธิฤทธิ์ในการดลจิตดลใจผู้คน หากแต่จะใช้วิธีเข้าไปดึงตัวลูกค้าบ้างบางทีฉุดมือ แต่เจ้าของเจ้าตัวไม่รู้ตัวจะรู้สึกเดินเข้าไปเหมือนกับธรรมดาหรือว่าไปกระซิบข้างหู ซึ่งคนที่ถูกกระซิบก็ไม่ได้ยินแต่จะเกิดความรู้สึกว่า อยากจะไปซื้อของร้านนี้ นี่เขาว่ากันนะ ส่วนเรื่องรองลงมาก็เช่นให้ดูหวยดูดวงช่วยตามหาของที่สูญหายไปเป็นต้น วิธีการติดต่อระหว่างผู้เลี้ยงกุมารทองกับกุมารทองก็คือ บางทีกุมารทองก็จะมากระซิบข้างหูแต่ไม่เห็นตัวเพียงแต่มีความรู้สึก บางทีถ้าจิตของใครที่อ่อนไหวง่ายกุมารทองก็จะสิงร่างผู้นั้นได้ง่ายเช่นเดียวกัน โดยผู้ถูกสิงส่วนใหญ่จะเป็นเด็กรวมถึงผู้มีเชื้อ นับถือทางทรงเจ้าเข้าผีมาก่อน ด้วยสภาพสังคมและวัฒนธรรมพัฒนาไปมากขึ้น ทำให้ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้ ปัจจุบันจึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธีการสร้างกุมารทองขึ้น โดยใช้ดินเจ็ดป่าช้าบ้างไม้รักซ้อนหรือว่าไม้มะยมบ้างเรื่อยไป ไปจนกระทั่งถึงการใช้โลหะมาสร้างเป็นรูปกุมาร แล้วก็ปลุกเสกตั้งจิตตั้งธาตุทั้งสี่ และเรียกอาการ32ให้บังเกิดเป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมา การสร้างกุมารทองส่วนใหญ่จะสร้างเป็นรูปเด็ก ลักษณะเป็นเด็กไว้จุกไม่สวมเสื้อนุ่งโจงกระเบนแบบโบราณ ถือเป็นเครื่องรางของขลังที่เชื่อกันว่าเป็นเหมือนมีวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมารนั้น ผู้บูชาก็ต้องเลี้ยงดูเหมือนกับลูกตัวต้องให้ข้าวน้ำเซ่นสรวง แล้วก็ต้องเรียกให้กินข้าวด้วย หากปฏิบัติดูแลดีกุมารทองก็จะช่วยค้ำคูณ ช่วยคุ้มครองป้องกันเจ้าของและครอบครัวจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ช่วยให้ทำมาค้าขึ้น ไปจนกระทั่งถึงเตือนภัยล่วงหน้าอีกด้วย แล้วก็จะคอยติดตามเฝ้าระวังบ้านเรือนจากโจรผู้ร้ายและศัตรู วิธีปลดปล่อยกุมารทองสามารถทำได้โดยวิธีการพูดดีๆกับกุมารทอง ถ้าผู้เลี้ยงเป็นผู้ชาย ก็เรียก ตัวเองว่าพ่อ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกตัวเองว่าแม่ โดยใช้คำพูดอย่างนี้ พ่อเห็นว่าลูกกุมารทอง ถึงเวลาจะหมดกรรมแล้วไปเกิดใหม่นะลูกนะไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้อย่าอยู่ในภพภูมินี้อีกเลย เพราะพ่อรักหรอกถึงได้บอกลูก เพียงเท่านี้ก็จะทำให้กุมารทองดีใจเพราะการจะคลายความผูกพันกันได้เนี่ย จะต้องประกอบด้วยสิ่งสำคัญสองประการคือ ผู้ที่เลี้ยงหมดจากเชื้อวิบัติเชื้อเวรกรรมนี้แล้ว และตัวกุมารทองเองก็หมดจากกรรมนี้ด้วย จากนั้นให้นำกุมารทองไปฝังเหมือนหนึ่งฝากร่างไว้กับพระแม่ธรณี โดยขุดหลุมโตพอประมาณแล้วก็วางลงไป ตามด้วยการโปรยดอกไม้ของหอม ดอกไม้จะเป็นดอกอะไรก็ได้แล้วก็พูดบอกว่า สิ่งนี้คือซากของลูกที่ไม่ใช้แล้ว เหมือนซากศพที่ตายแล้วสมควรที่จะขจัดซากนี้ให้สลายกลายไปเป็นซากดิน พ่อและแม่ก็จะกลบร่างนี้ เพื่อให้ลูกไปเกิดในภพภูมิที่ดี แต่ก่อนที่ลูกจะไปให้ลูกรับศีลห้าจาก พ่อนะ เสร็จแล้วก็บอกเช่นเดียวกับพระ ให้ศีลห้าข้อจนครบ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เสร็จแล้วก็ทำการกลบฝังให้ดี นอกจากวิธีฝังกลบแล้วนี่ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือนำไปลอยน้ำ เปรียบเสมือนการนำร่างกุมารทองไปฝากไว้กับพระแม่คงคา โดยเวลาจะนำไปปล่อยให้จัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ให้เรียบร้อย มีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้นเช่นเดียวกับการลอยอัฐิหรือว่าลอยอังคารนั่นเอง ทำแค่นี้กุมารทองก็จะพ้นจากสภาพ ไปเป็นภูมิเทวาอีกระดับหนึ่งที่พ้นจากการควบคุม และหากเราให้บุญไปเรื่อยๆก็จะเป็นรุกขเทวดาหรือสามารถไปเป็นอากาศเทวดาได้ สรุปก็คือการปลดปล่อยกุมารทองเมื่อเราหมดความจำเป็นที่จะต้องใช้แล้ว มีอยู่2วิธีคือฝากแม่พระธรณีกับฝากแม่พระคงคา ซึ่งต้องทำให้ถูกหลักวิชามีถ้อยคำดีๆต้องพูดไพเราะ เมื่อกุมารทองไปเกิดใหม่แล้วผู้เลี้ยงจะสังเกตได้ชัดเจนว่า จะไม่ได้ยินเสียงเดินเสียงวิ่งเล่นของเขาหรือว่าเสียงที่เขามากระซิบข้างหูหรือมาเข้าฝันหรืออย่างหนึ่งอย่างใด ที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเขาอยู่รอบตัว อีกทั้งใจของเราก็จะรู้สึกว่าไม่มีความผูกพันอะไรอยู่เลยครับ ครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอด พบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ